บัดนี้เป็นครั้งที่38ตรงกับวันที่17ธันวาคม2568้ข้าพเจ้าพนิรนาขอไปวาจาสัทยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา,า,ชาสังคบูชาและเป็นอาจารยบูชาแต่องค์พระควมติเถรจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งผู้บาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดมามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุนภาพคุณพารัตนาไใจผู้บาจารและเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบเวดานที่จิตของข้าพเจ้าไปสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมวลต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสูอันตระคะชันตุเทวตาสัทมังโมนีราชัสสุนันตุสาขโมขะธรรมสักเคกามีจโรเป็คิริสิขาราตเตจันตร์เรวิมานีทีเปรตเทสขามีตโรวนัคะันนเคหวาตุลิเขเตภูม่าจายันตุเทวราชลาทลวิสเมยยัขันทพนาคาติทันตาสันติเกยังโมนิวารวจนนังสัทวเมสุนันโต ธรรมสวนการโรยมพัฒนตาธรรมสวนกาโรยมพันตาธรรมสวนกาโรยมพันตาโมส่วนนามการิทิาถาโมตสัพขกวตะรโตสมาสุปัสสานโมตสัพขกวตัวราตสมาสุปัสสานโมตสัพขกวตะราตสมาสุธัสสานโมสวนสัจการิยาาถา น an so so าท so on so so ีเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัตวะเชนะโสติเมหุตุสัพพธานาทีเมสระนังอันยังขมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัตวะเชนะโสติเมหุตุสัพพธานาทีเมสระนังอันยังสังโฆเมษระเมษระนังวรังเอเตนะสัตวะเชนะโสติเมหุตุสัพพธาบทสวดมหาการุณิโกนะโสติอธิกาคาถา มหาการุณิโกอนั้นทวาอาถัยะสรพปานีนาพูเรตว่าปารมีสรรพภาโตสัมโพธิมุตมงเอเตนะสัตสวาเชนะมาห์หตุสัรพุปะทว่ามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัรพปานีนาพูเรตว่าปารมีสรรพภาโตสัมโพธิมุตมงเอเตนะสัตสวาเชนะมาห์หตุสัรพุปะทว่ามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัรพปานีนาพูเรตว่าปารมีสรรพภาโตสัมโพธิมุตมงเอเตนะสัตสวาเชนะมาห์หตุสัรพุปะทว่าบสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมิยมภควาสักเกษุวิหารติคปิรวาทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเกนะสัตถิปัญจมัติหีภิกุสเตหิสัเพเดวะอรหันเตหิทัสสิโลกัทธตุทิเทวตาเยปุยเนศานิปติตาหุ่นติภควันตาสัสนัยภิกุสังทัศนะตะโขสุตุนัสุทาวาสคัยกานังเทวานังอิตระหุสิยังโคภควา Sakya subihan ati ke bawah dusming mahawani mahata pihusan kena satim ban tamate hi pihutate hi kapehe warahan teh hi hasagi logar hatu hi tewata ye pu ye na sani perita hon ti pakawan tang kasana ye pihusan kante ya nu nama yang piye ne pakawate nu pasang kama ya ma u pasang kama tawa pakawato san tike patse ga hata pasai ya ma tiyerko ta tewata sai ya ta tina ma pulis so sammi shi tangwa Paham basara ye basari tang wa paham samin sa ye evo mevo sutha wa se suthe ve su poto pura to par pura ang suwata ko ta te wata pakwan tang piwa te ko e ka te san ka pa si samayo pa wan as ming he waka ya samaka kama samayang hakita ye o อาต้อะรเทวตาภวโตสันติกีิมังคาทังภาสิตาตภิกขสมางสุจิตตัอตโนุตมกังสุาทีวเนตานิเขตวอิสิยานิราคัติปันติตาทีตอรเทวตาภวโตสันติกีิมังคาทังอภาสิเตวะชินังเชตวะลิขังยินิุลังุเมชาเตจารันเสทาวิมาลาตะกุมตาสุขันตาสุสุนาคาตอขะรเทวตาภวโตสันติกีิมังขาทังอภัสรเชวเกิปุันสระนังาตสันติม वकायया परिपुरेसांति इति ये तको पवविखुवा मतेस्य पुयेन विकवयता स सोलो गथातु सुतेवता सनिपतिता हंती तथा पतनतसेना ये पित्कं कतयेविते तिकवे हे सुवतीरनाथ थानारंतो समासंबुधाते संपिभवंतानां येत परामायेव देवतासनिपतिता हे सुषेयथा पिमयहा एतराही येपितै विकवे भविष्यन्ति अनापतमधानारंतो समासंबुधाते संपिभवंतानां येत परामायेव देवतासनिपतिता पुयेसंतिसयथापिमयहा

સિ લોકમ લોકસં મિયા તપ માતા હસિતા યેસિ તાહિ ખપરમયિત તા સમિતા પુરુષિહા વસલિના લોમંસ સપુનો ઓરતા ઉનાસા સુઠા વિપસન્ન મના વિરાપિંયો પન્ધયસ્તેય તો બવન એકાピ લોવા તો વેત તો આમતે સથા સાઉ કેસા સનેર્તે હેવ કાયા પીગંતા તે શનાદિ ગોતે આ તપમ કરો સુતવા કોธ સાસના tay isang paturuhong yaan ang ursana hasana ang apege sa tamata kung saan sa at aturing isang sa sana ang ursana mas atung apege na tamata kung isa sa paha puta hung sa pinyayawa kita wala sa pumata to ama sa tasa o kesa sa re re teyo kay abiganta teusana at bigo iyo ham kitisan sa kiri ni anu pofaso sa sa sawa kaya pumaka pilaw atawan ini man to si man to wa no to set sa mor habana bigo miko na sa miti na sa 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 himo bata ya na na

Kung Kumhiro na ka ikaw ay pula sa niwe sa nang pinyo na sa tasahasang yaka na pahiro pa sa tikumhiro kung siya kay ka ikaw katabiti mo nang pulimaza di sang rasha at rarat ho basa at sigong kanta pa ng atip di mga rasha ay sa siso po sa sa bawoy na naman mga pala. man to siri man to ay mong sa sinomor sa manapit ang mungi na sabiti mo nang sakina sa sisang rasha ay wiro na otapasas at sigong kanta ng atip di mga rasha ay sa siso po sa sa bawoy na naman mga

ปุรมาศสังตารัตะกิเอนะรูปขอพชนะรูปขอเบรตรสังาตารดมาราชสันตเจรสัวทังลามันาอทันสนกะปิีรวัตเวเตสมยวิโรทศอาคูวัจนะกาสถามายาคูเตนตุเวเตนตุวิภูเุวิภโตสัจจันทโนกาเมเโทสกินุชันตุนิทันตุจนาโทโอเมัมโยจะเสวสุโตจะมาตลิจิตะเสโนจะกันดับโพนโหราศันโนสุโพขูบันจะิโคจะวติมภารุสุริโสาเอเต ดันเยจาาชาโนคันธภัสาราชุบิโมธมานาภิกขมมพิพุนนาสุกิตุนังท้าคูอทาคูนาภัสสนาภาเวสาลาสัตตะกากัมภราสัตระอากุวยาคาสยยภิริยังุนัธระทัสอากุนัคายสัสสิโนเอราวณุมานะกุสุปะคสสิมิติมนัเยนัคราเช

เราพบแต่พวกปากของสมัยโบราณที่คันทันเต็มกูนั่งสังเกติงว่านางอาโป้เจตเทวาปทวีเจตเทโชวาโยตราชก็มองว่ารุนห์ว่ารุนห์เจตเทวาสมมติยันสัตว์สัมยาตาการุณากายก็อาคูเจตเทวาสัตสินโอทัศเรียดอาท่ากายสัพเพนันตันดีน้อยที่มันโตชิลิมันโตวันนั้นโตแล้วคือหนุ่มเราเรานับอีกอามุบิโกนั้นสมัยที่มันเว้ยสูดเจตเทวาซาลีจ้าสมัชชารู้เวียยม่าจันทร์ถ้าสุเปนิสาเจตเทวาจันทร์ถ้ามาโคบุระกิตาสุเรียสุเปนิสาเจตเทวา สุริยมาโคภูรั n ิตาันตานิุริตวะอโคมันทวากสุนังวาสโสะโคขปุริทโสะเเทสะทากยาสเนนตนตินม i ท u มันตอชีตุมันตัวโนตเสนมธนิกมมิุณสิิมนาาสเทวนมิารวากาจโรชัตโมมาปุพันิภาสิวะุนธรรมะจุตาจชกาส a เดยุจิราอโควาโสเนิโนสะเเทสะทากยาสเนนตนตินม Iti mato si tuwa mato wana mato esas tino mora wana ari tomo wong kihuna sa sama nama sama na manu sa manu kita pero si aku kuwa kuma no pero si ta ta kuwa reo e sewa sino para ka maha para ka aku reo e sa sino sa sede sa ha kaya sa pina na tondi no iti mato si tuwa mato wana mato esas tino mora wana ari tomo suka karo maha runa aku wae kana sa sa o

เทเตเทวานิยายสัพเพนันตัวันติโนอิอามันเปเยนอาคัชุมเยันเยสติสัสหปุสสะสัตยมคีลังโอคดินนมานัสกวัสดิเกี้ยวคตาลังนาคังจันทาวสิตาติตังสุภามาเปรมมาโตจะปุตตะีจิมาโตชาสันนักมารติสโตรจะโสปะคศมิติมันังสัสสภามาโลกานันมหาปรมาปิติติรษฐุบนชุติมันโตนิสมากายโยเยสัชสิโสทัศเสตวิศราอาคูบัตเจกวสวปติโนเตสัจมะนชะตัาหาริตุบริวาริโตเตสัพเพวิกันเตยเดเชเดชเนดวิิกกกััััมมีปสสนนนาาาาายงเเอรรค

อาเซียอวสัยต่อสะพังบินยายาวกิโตวาเลชุมารตัวอามาดีสัตว์ท้าสาวเเคสัสเนรเดมาร์เซนาบีนตาเทวิชานาเทวิกอบเดจจาตาบะมะกะโรสุตัววาค้ทาสัสสนาบีตระเคปกามูเนสังลมปีชโยสัพเเวิชีสังขามาภยาทิตย์ใสสีโนมอันติสอาโคเทหิสาวกาเทชเนสุตาติมัสวาจุลชยาปะกอน โมมีพุทธเตชะสารตนาตยธรรมมิกาเตชะประสิทธิประสิทธิวานารายะปารเมสุราสิทธิครมาสอินทาจัจตุโลกาสัมพีรักขาสมุทาพุต o n งข้าวจะตสภามชยยะประสิทธิพวันตุเตชะเชยชะรณีธรณีโอททีโอททีนาทีนาทีชยเชยข้คนละตระนิสัยนิรัยสายเมรุราชพนารชีชยเชยคัมพีรสมพีนาเคียนธนาคีบิสาจัปุตกาลีชยเชยทุนิมิตาโรคีชยเชยสิงคีสุธาทานโมขะชาชยเชยวรุณนามุขะสาตรา เชยเชียจมปาทินาคักุลลาคันทกเชยเชียคาชคนนตุรงสุการาพุชงสิหะพยาคติปาเชยเชียวรุณนโมขะยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุธีนารดีเชยเชียสุขาสุขาชีวีเชยเชียธรณีตะเลสธาสุชยยะชยเชียธรณีสานตินสัทธาเชยเชียมังกราลัยาภวเกเชยเชียวรุณยาเกเชยเชียลักเสศุลปูชเตชเชยเชียพรมเมธขณา ชยชยาราชาธิราชสัจฉัยเชยเชยะวัฒวิสัพานเชยชยอรหันตาปาเจกับุทธสาวะเชยชยามหิสุโรทารหินเทวาเชยชยะพรมมาสุรโขเชยชยนาโควิรุหะโกวิรุปะโคจันทิมาเดวินโทจันเวนเตโยจักุเวโรวารุโนปิจักิวายโยจ่กปาชุนโหกุมาโรทัตารัะโกอัฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะรามโภวันตุเตชยะธรร โมจะสังโฆจะทัศปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยะโสธีภาวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังคะลังชัยโยปิพุทธัสสิลิมโตอายังมาราสสะปาปิมโตปราชโยโคสิยมโพธิมันเทปโมติตาชัยยะตถาพระมคนามเหหิโนชัยโยปิพุทธัสสิลิมโตอายังมาราสสะปาปิมโตปราชโยโคสิยมโพธิมันเทปโมติตาชัยยะตถาอินทะกนามเหหิโน ใช่โยปิพุทธะสัจมโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปะราชโยโพสยามโพธิมันเถปโมทิตาชใย่ตถาเทวคขณะมเหสิโนชัยโยปิพุทธะสัจมโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปะราชโยโพสยามโพธิมันเถปโมทิตาชใย่ตถาสุปนัสขณะมเหสิโนชัยโยปิพุทธะสัจมโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปะราชโยโพสยามโพธิมันเถปโมทิตาชใย่ตถาณะคันขณะมเหสิโนชัยโยปิพุทธะสัจมโต อาอยามาราสตะปาบิมโตปราชิโยโคสิยมโพธิมันเทปโมจิตาชายะตถาสัพพมะขณามเหสีโนสิยันโตโพสิยามูเลสกยานังนัทิว่ตโนเอวังตวังวิชโยโหิสยาสุเชยมังคะเรอปราชิตปาลังเกศิเตปะทวิปโขขเรอภิเศกิสสะพุทธานังขปัตโตปโม ถ้าที่สุนาะขัดตันสุมาขัลลันสุปภะตันสุบทิตตันสุขโนสุมุตโตจ้สุลิงทางพระมัจฉารสุปทาภีนางกายะกัมมังวาจากรรมังปทาฐีนางปทาฐีนางมนกกรรมังปณิทิเตปทาฐีนังปัฏฐานันิจตวะนราพันตัเทปทานีเนเออัทะลาธัสุวิตาวิรุณห้ากุทธาสเนีอรหาสุวิตาโหนทัสหาสสัพเพหิยาติพิสุนันโตโพนโตเยเทวะสมิงธาเนีอดีขตาธิีขายุกะตตาหนโตสุวิตาโหนลโตสัพพะธารราขันโตสัพพะสัตตาณุ तो चिन सासनाधि पतन पतनाते तम पुरे तो मनोरथायुत काले वसंत वसंग वसावरहाथवा ते संवारे तो जसा पथा का या सुखांचिता सुखांग अर्हंत บ่สู้อ่ะห้ามไมสตังเอวเมสังกัสเมยวาสาทยวิหารติเชตวนีอนาเนติัอารามเมตรัตะโควากูอมันเติกติภะทันเติเตภิกขุภควาโตปัญจโสสุภวาเอตถโวจอุปาทาวาภิกขเวตทาขตานังอนุปาทาวาท้าขตานังจิตาวาุธัมมิตตาธรรมนิยามตาสัพเพังคาราอดิจาติตังดลท้าขตสมกติสมติปสมกเตัวปัติวาิ ปปัจะุเโอทานี่กรติสัพเพสังขาราเนจติวปาทาวาบีเขวต่ถ้าขตานัอนุปาทาวาแต่ถ้าขตานังิตาวเส้าตัวมะที่จะธ้ามันิย่ามาตาสัพเพสัยงขาราถูกขาติตังตทังขัวอิสัมุชติบิสเมเมติิสัมปุชิตวะิสเมตวาอาเจติเดสเด บัญญัตเปิปัทเปิดทวร์ทีวีพิชตท่โอตานีกรนเตยสพาพสังขาราถุกขาดทังบตานาวรพีเขวิดาถาพตาน้าอนุบานาวาตาถ้าพตานังสีถาวสัตวาตัวธรรมทิตาถ้ามัยามตาสภาพธรรมมานาตาสีติบัวจะปกวาตั้าเตปิกูปรากฏวตัวาสีตังงพินันทุนเต บทสวดพทัทการัตคาถาอตีตังนั้นวาเขาไม่ย็นอประเดงเขนะคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพาวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแยกอติตังป,ปินนาตังอปัจจานาคะตังสิ่งที่เป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมาตถาตถาวิปัสสติอาศัยดีร่างสัพปะังตังวิถามนุโโรเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นก่อนหน้าในที่นั้นๆเนี่ยจแจ่มแจ้งไม่ง้อนแง่งคอนแคลนขอคุณพ่อคุณอากาศเช่นนั้นไว้อวาเชวะกิจมาตบังโกชยามาดานชเวความเพียรเมื่อขีที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นักฮินโนสังคารันตีน้มหาเซเนนามา,ามจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมาชูราซึ่งมีเสนามางย,ยังไม่มีสำเนาเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตมาตันทิตังตังเว,วเทาเท,า,าเทกกะราโตเตสันโตอจิกาเตวุณีวุณีพุ่งสงบเยี่ยมกล่าวเรียบพวกมีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกนาล โมสวดธรรมะสังเวคปัจจเวคณะสัพเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูกทำน้ำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงถือขึ้นแล้วเราไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารานุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูกทำน้ำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทำย่าเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวำโกลนที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตัวของเราอทุกวันชีวิตตายชีวิตเป็นของเงี้ยงดื้อทุกวันมาแต่นาความตายเป็นของเงี้ยัมพาาริต อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปิมาริมรณะปาริโยสานังในชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งเมอัอนียตังชีวิตของเราเป็นของไอเที่ยงมารณะเมียเนียตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตต์ที่โคสังเวยายังไกยโยอาจีรงังร่งใจนี้มีได้ตั้งอยู่นานอาเปตาวิญญาณูขันตัสสาววิญญาณชุดโทอันเขาิงเชียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิซึ่งแผ่นดิน กาลรีคาลังอิวะประดุจหนังว่าท่านหมายและท่านฝืนนี้รันถังหาประโยชน์มิได้อีิจะวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปาทาวยะธรรมมิโนะมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายได้สุขอย่างยิ่งสเพสตามมาันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริสุจามาริเเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ปาเทวหังมาริสานีเราก็จะตายอยานนั้นเหมือนกันนะทีมเอทาสังโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บัวสวยเม่ตายางกินจิยางกินจิกุสังกรมาสเพหหีพเตหิกตาปุญญโนดวโมทันตุสนันตุพงตุเยเทวะสเมิงฐานเนอธิคตาธิคายุกาสาหุตุสิยาหตุทุกขาปะโมจันตุมาตาปิตาสุปิาหตุทุขาปะโมจันตุสเพยยติกาสุปิตาหตุทุขาปะโมจันตุสเพยยะตขาสพปิตาหุตทุขาปะโมจันต สัพเพอาจาริโยกปะชะยาสุนตาหงโตตุขาบะโมจันตตสัพเพนัขันตาสุนตาหงโตตุขาบะโมจันตตสัพเพเทวาสุนตาหงโตตุขาบะโมจันตตสัพเพสามัรตินังสัมมิชันตัวโมบ่สวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตว์ตัวคันติเมย์ติภควานะโมโพธิสัตว์ตัคันติเมย์ติภควานะโมโพธิสัตว์ตัคันติเมย์ติภควาปฏิทานะคาถา यार ये वो तासन टीवी हार वाशी नीठू पैकर ये वो दिखा रहे तहीं तहीं ताठा में था नेना बुवान सुपुषी तासल दिंग करां ते तवी हार बंदरे तेरा जमाचाना वो काजमिंग ओव सारा निका था मत था ना पत्ती यो पासका खामा जड़े सानी कमज़े इशारा सप्पा ना पूता सुविता बुवान तुते शेरा पुछा ये पिता ธรรมวาราปฏิเสติสเปิทุกขังสัการนดุสังขายังธาตุวจีรานสังธรรมมธรรมตาดาจะผู้ราสังโฆโหตุสมาโควาทายใจใายะจามห้ราคันตุสธรรมโมดับเพปินามตาริโนวุติสัมปะปุเนียมาธำให้อริยปเวริเตปัสสนาหงตุดับเพปปิปานิโนปุรัสสาเสนีสมมาทาตังปเวชชนโตกายเดวโวภวสตุติภาวายาสตานังสัมมิทังเนตุเมธนีมาตาปิตาอัตตะจังนิจังราคันติปุตตังเอวังธทมเม ดาวราชาโนปาชังราคันตุสัพพทานเทวตาอุโยชาคาถาทุกขปตาเจนิทุกขะเบียปตาเจนิพยาโสขปตาเจนิโสขมตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิหิสัพาตังปุญญาสัพพทาังสัพเพเรวานุโมทัตุสัพพสัมปิสิทธิยาธนังละนันตุสัทายาสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาพิทุตาหงตุขจชนตุเทวตากตาสุมังคาลคาถา โอ้โุสัพพังสุมาฆารังระคันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสติวัตุนิรันตระโอโหดูสัพพังสุมาฆารังระคันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสติวัตุนิรันตระโอโหดูสัพพังสุมาฆารังระคันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสติวัตุนิรันตรงสัพพะพุทธาเประปติปเทกนันจยังพระรังอรันตานันจเตยเชนะระคังพันธามิสัพพะสุสัพพะพุทธาเประปติปเทกนันจยังพระรังอรันตานันจเต เราคำพันธามิสับนโสสัพเพพุทธาพระปตาปรเจกานันจะยังพลังอรันตาานจะเตเชนาราองพันธามิสับนโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรันตาานจะเตเชนารางพันธามิันโพพทาพราเยังพลังอรันตานจะเชนารพันธามิสันโสัพเพพุทธาพระปาปรเจกานันะยังพลังอรันตานจะเตเชนาราคงพันธามิสันโสัพเพพุทธาพระปตปเจกานันะยังพลังอรันตาจะเตเชนารางพันธมิันโสพพทา พระลพถตาปเจกนันตุยังพระลองรันตานันตุเตชีนารักังพันธามิขภโสพระพุทวบาทลพถตาปเจกนันตุยังพระลองรันตานันตุเตชีนารักังพันธามิขภโสเรื่องหน้าแห่งกรุงศรที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยาภพพุทธคุณนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าทีถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขอ อันนี้สงแห่งมูส่วนนี้ต้องไปสัมผัสสลิมงคลแก่ข,ข,ข้าพเจ้าให้แขวคข้าปลอดภัยจากทุกสกปกภยัยอันตรายทั้งบววให้มีแรงหลยๆได้สุจริตมั่นคงไปสมาชชินชอบทมคำว่าไม่มีเอตกแแค่จนขออได้มีแก่ข้าพเ,เจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสมาสมาสัเจ้าชดำรงตนอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้หนุนโบธนาสาธุการในบุญกุศลนี้ขอะประสิทธิ์ี่ระสารพรน้องส่งหลวงพ่อห่งมงคลพิสุวรรณทิมงคลพระพิตรายศรษฐีทั้งฝั่งไทยและฝั่งลารวร้อมถึงวัดทิมงคนลงนักบวที่สามจึงมูลเลยได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพระท่านหลวงพ่เทวานุภาพ,าภาพและริทัทหลวงพ่อพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองบูชาดทุกการทีร่ท